สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาห่อข้าวเหนียวปิ้งแบบกรวยกันนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นข้าวเหนียวเหลืองไส้กุ้งค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราตัดใบตองให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ กว้างสักประมาณหกนิ้ว ยาวสักแปดนิ้วหรือเก้านิ้วก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะพับค่ะ พับขึ้นมาประมาณเศษหนึ่งส่วนสามแบบนี้นะคะ เพื่อจะทำให้ด้านล่างไม่แตกง่าย หลังจากนั้น ม้วนพับแบบนี้นะคะ ตามคลิปเลย ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยไส้ แล้วก็ข้าวเหนียวอีกชั้นนะคะ ถ้าดูแล้วมันเกินมาเยอะเดี๋ยวเราตัดออก แบบนี้ กดพับลงมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวลองไปทำตามกันดูนะคะ